ผมให้ท่านดูข้อมูลตรงนี้เพื่อให้เราเก็บเป็นข้อมูลไว้ว่า ความขัดแย้งในวังนั้นมีอยู่จริง ลึกแค่ไหน จะรุนแรงแค่ไหนอาจจะยังบอกไม่ได้ นี่คือการเก็บปรากฏการณ์ เพื่อให้เรา สามารถนำไปประเมินผล นักเคลื่อนไหวในประเทศไทยก็จะนำไปประกอบเป็น ข้อมูลในการกำหนดยุทธวิธี การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเพราะวันนี้การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทยหนีไม่พ้นวังแล้ว เพราะวังมาอุ้มประยุทธ์เต็มที่แล้ว ผมถึงพูดว่าไทม์ไลน์ วันนี้เนี่ย เราจะต้องดูในหลายมิติในมิติเศรษฐกิจในมิติการเมืองในมิติการทหารและในมิติภายในเงื่อนไขของวัง ภาพนี้ ท่านเห็นข่าวแล้วอาจจะผ่านไปเฉยๆแต่สำหรับ คนที่ติดตามข่าวและวิเคราะห์ข่าวจำเป็นที่จะต้องเก็บรายละเอียดซึ่งในประเทศไทย สื่อต่างๆเขาไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้เขาทำหน้าที่แต่รายงานปรากฏการณ์เท่านั้นเองนะครับ ข่าวมติชน วันที่ 18 ในหลวงกับราชินีนุ้ย เสด็จไปปัตตานีครับประกอบพิธีดูอาขอพรร่วมกับชาวไทยมุสลิม ข่าวนี้ตีพิมพ์วันที่ 18 ทางออนไลน์นะครับ ท่านจะเห็นนะครับภาพนี้ผมให้ท่านเห็นแล้วท่านโปรดสังเกตการแต่งเนื้อแต่งตัวของราชินีนุ้ย การเสด็จไปอย่างนี้เนี่ย ในวันที่ 18 ไปภาคใต้ ราชินีนุ้ยได้แต่งชุดพื้นเมืองที่เรียกว่าชุด ยาหยา ปรากฏว่าพอวันที่ 19 ภาคใต้เหมือนกันแต่คนละจังหวัด เจ้าคุณพระก้อยก็ไปครับ ไปภูเก็ต เห็นไหมครับไปภูเก็ต17 18ขอโทษ18ราชินีนุ้ยไป กับร10 19ว่าที่ราชินี <laughs> ก้อยไป ภูเก็ตนี่ครับเป็นข่าวมติชน แค่นี้ยังไม่พอนะครับ นุ้ยไปภาคเหนือ ก้อยก็ไปภาคเหนือ วันต่อวันเลยครับ ถ้าใครจะบอกคิดมากไปก็ไม่เป็นไรครับ เก็บเป็นข้อมูลไว้ก็แล้วกันแล้วเราดูปรากฏการณ์อื่นๆตามมาอีกถ้าปรากฏการณ์เหล่านี้ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะบอก ความขัดแย้งชัดเจนขึ้น ปรากฏว่า ราชินีนุ้ยไปกับร10ในไปพระราชพิธีในไปพิธี ดูอา ของ ชาวไทยมุสลิม อันนั้นเขาไปงาน แต่ก็ กันนี่นะอันนี้ไม่เกี่ยวเลยครับ ไปเที่ยวอันนี้ผมบอกไปเที่ยวเลย ทำไมผมบอกไปเที่ยวล่ะอ้าวก็มาดูสิ ปรากฏว่าผมอ่านข่าวจากมติชนอ่านข่าวจาก ข่าวสด ไม่มีกิจไม่มีอะไรเลยครับ ไม่ได้ไปทำอะไรเป็นที่จะว่าไปดูงานเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆเขาก็จัดได้ไปดูเศรษฐกิจพอเพียงไปเยี่ยมนั่นได้รับมอบงานจาก ในหลวงมอบงานให้ไปทำก็ได้ถ้ามีการมอบงานก็ต้องมีการกล่าวอ้างถูกไหมครับนี่ไม่มีเลยครับไปเฉยๆอย่างเงี้ย <laughs> และข่าวก็สั้นมาก ทั้งมติชนและข่าวสดไม่ได้รายงานอะไรมากไปกว่าการเดินทางเลยครับ อย่างนี้ไม่เรียกว่าตั้งอกตั้งใจไปผชันโฉมแล้วจะเรียกว่าอะไร วันที่19ธันวาคมเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีเดินทางไปปฏิบัติภารกิจไม่รู้ภารกิจอะไร ที่จังหวัดภูเก็ต โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีเยี่ยมประชาชนที่มารอต้อนรับอย่างใกล้ชิด แต่งเห็นไหม แต่งชุดหยาหยาสีฟ้าสวย ไปไม่เป็นไรครับ แล้วข่าวก็มีเท่านี้เองครับเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีสวมชุดหยาหยาที่เป็นเอกลักษณ์เครื่องแต่งกายของสตรีภูเก็ตเป็นชุดลำลอง ตัวเสื้อตัดด้วย ผ้าลูกไม้หรือผ้าปานรูเบีย ปักลายฉลุผ้านุ่งเป็นผ้าปาเต๊ะปักลายสวยงามสตรีภูเก็ตมักสวมใส่ในงานบุญหรืองานสำคัญต่างๆ ผมเอาข่าวนี่มาอ่านทั้งหมดนะครับถ่ายมาจนดูเลยและภาพสุดท้ายก็เป็นภาพนี้ครับแล้วไม่มีข่าวอะไรเลยสั้นๆแค่นี้ เอาอย่างนี้จะเรียกว่าไปงานอะไร ไม่เรียกว่าไปเที่ยวแล้วเรียกอะไร ภาพนี้บอกนัยยะคือหนึ่ง นุ้ยไปที่ไหนก้อยประกบที่นั่น บอกความจริงประการที่สอง ไม่ได้รู้สึกถึงความทุกข์ยากของประชาชนเลยนะครับแต่งตัวแข่งกัน อย่างนี้ไม่เรียกว่าเสื่อมหรอกครับ แต่ไม่วางรู้ไหมไม่รู้หรอกครับรอสิบไม่มีทางรู้หรอกเพราะไปที่ไหนก็ทรงพระเจริญผู้สื่อข่าวก็ หนังสือพิมพ์ก็เห็นบอกโอ้ยจะวิจารณ์อย่างสุนัยได้ไหมวิจารณ์ก็ติดตาราง พูดความจริงก็ไม่ได้แล้วในประเทศไทย แต่ถามว่า ถ้าในหลวงไปเข้าใจได้เป็นงาน พูดกันตรงๆคือเมียน้อยนี่ทำไมต้องบริการกันขนาดนั้นอีกอะ ฟรีทั้งนั้นนะครับนั่งเครื่องบินนี่ส่วนตัวทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ ก็มาพูดถึงอีกรูปธรรมหนึ่ง ไปเชียงใหม่ ตรงไปเชียงใหม่นี่ก็สนุกเลยครับ คุณนุ้ยเดินทางไปเชียงใหม่ผมให้ท่านดูนี่ก่อนนะครับ คุณนุ้ยเดินทางไปเชียงใหม่ หนังสือพิมพ์ประชาชาติ วันที่ 21 เดินทางไปเชียงใหม่ ไปในงานเปิดงานโครงการหลวง กับร.10คุณก้อยไปลำพูนอีกเอาสิ ถ้าจะบอกเอ้ยคุณสุนัยต้องมองว่า ร.10เขาวางแผน ดี ให้ไปใกล้ๆกัน แล้ว ที่ไปปัตตานีวันนี้ไปปัตตานีอีกวันหนึ่ง ก้อยไปภูเก็ตนะ ก็ต้องมาคิดดูผมนึกบอกว่าไม่เป็นไรครับ ท่านมีข้อโต้แย้งได้ดีครับ แต่ว่านี่ผมเอาปรากฏการณ์มาให้ท่านดูว่าการเดินทาง ไปต่างจังหวัด ระหว่างนุ้ยกับก้อยตามเงื่อนไขที่จะไปพบประชาชน ปลุกระดมประชาชนให้รักท่านอะไรท่านว่าไปเลยครับ แต่ว่าในเงื่อนไขตรงนั้นเนี่ยจะให้ท่านดูในรายละเอียด อาจารย์สมศักดิ์ก็เลยเก็บมาให้อีก เพราะข้อมูลจากแหล่งข่าวก็เลยถามไปที่สายข่าวในภาคเหนือเขาก็เลยเก็บข้อมูลมาให้อีกก็ยิ่งทำให้เราเห็นรายละเอียดมากขึ้นแต่ประเด็นสำคัญคืออาจารย์สมศักดิ์บอกถึง เอกสารทางราชการครับ ว่าเอกสารทางราชการวางยังไง และธงประดับยังไง ท่านดูนะครับ ดูรายละเอียดตรงนี้ อีกทีนะเอาค้างจอไว้เลยนะแอดมินนะครับ การเตรียมรับเสด็จของเทศบาลนครเชียงใหม่ เมื่อวานเตรียมรับเสด็จวชิราลงกรณ์กับพระราชินี วันนี้เตรียมรับเสด็จวชิราลงกรณ์กับคุณก้อย เมื่อวานตลอดทางประดับธงสองอย่างพร้อมธงชาติ วันนี้ประดับธงวชิราลงกรณ์กับธงชาติ อาจารย์สมศักดิ์ดูถึงรายละเอียดว่า วันที่ 21 มีธงชาติ มีธงรัชกาลที่ 10 และธงราชินีด้วยนะ ดูจากรูปนะครับ ค้างไว้เลยนะครับคุณแอดมิน วันที่ 23 มีธงชาติกับธงร.10 สีเหลือง เห็นชัดนะครับว่าสีประจำของ คุณนุ้ยเนี่ยคือสีม่วง พอเรารู้อย่างนี้เราจะโยงเรื่องอื่นได้อีก ชุด ราษฎรจิตอาสาเนี่ย เดิมเป็นสีฟ้ากับสีเหลืองสีฟ้านี่เป็นสีของคุณก้อย แต่พอคุณก้อยถูกจับเข้าคุก ชุดนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองกับสีม่วง เห็นไหม เราเก็บรายละเอียดอย่างนี้เราถึงได้เห็นว่ามันมีความขัดแย้งกันในเชิงสัญลักษณ์ แล้วเราถึงจะได้รู้สถานการณ์จริงได้ เอกสารที่ อาจารย์สมศักดิ์บอกมา โดยอ้างเป็นเอกสารของราชการที่เทศบาลนครเชียงใหม่ สรุปนะครับนี่เทศบาลนครเชียงใหม่นะ การจัดรับจริงๆนี่ยิ่งใหญ่ครับ งานอะไรถึงยิ่งใหญ่นะ รัชกาลที่10เสด็จนี่งานต้องใหญ่ทั้งนั้น ค่าใช้จ่ายมาก ไม่ใช่เฉพาะเทศบาลจัดงานรับ ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องระดมหัวหน้าหน่วยราชการทั้งหมดนั่งประชุมเป็นแผงเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้ท่านดูเพื่อให้เรารู้และเราประเมินสถานการณ์ได้ว่า ยิ่งในหลวงเดินทางมากเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายก็มากประยุทธ์ก็ต้องจัดให้เบี้ยเลี้ยงก็ต้องเบิก ค่าธงทิวริ้วประดับผ้าผ่อนต้นสบายมากมาย มันไม่10 กว่าล้านได้ยังไงล่ะครับ แล้วลองหลับตานึกนะ เสด็จบ่อยๆออกไปปลุกระดมคนก็หน่อยเดียวชาวบ้านก็ยากจนทีละ10 กว่าล้าน20 ล้าน ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ <laughs> เมื่อเปรียบเทียบกับคณะราษฎรชุมนุมทีค่าใช้จ่ายกี่ตังค์อ่ะ นิดเดียว ต่อสู้กันยาวๆแบบวิ่งมาราธอนเนี่ยใครแพ้ใครชนะท่านดูเองก็แล้วกัน ถ้าสู้กันอย่างสันติยาวๆนี่รู้เลยว่าใครชนะใครแพ้ ประชาชนจะอยู่ฝ่ายไหนเห็นเลยเห็นไหมฮะ ปรากฏว่า รายละเอียดที่อาจารย์สมศักดิ์อ้างจาก การประชุมเอกสารการประชุมของเทศบาลชัดเจนเลยนะครับ วันที่ 21 ธันวา ประดับธงชาติ ชื่อธงต่างๆพร้อมหมด รายละเอียดยังไงท่านไปดู พอวันที่ 23 ธันวาก็ประดับธงชาติอีกแบบหนึ่งประดับธงอีกแบบหนึ่ง นะครับ แล้วรายละเอียดคืออะไรต้องทำความสะอาดถนน ล้างถนน ตัดแต่งกิ่งไม้สองข้างทางเก็บขยะ จัดเก็บป้ายที่ชำรุด ตลอดเส้นทางเสด็จให้เรียบร้อย 2 3 จัดรถเก็บขยะวันจันทร์ที่ 21 ธันวา 2563 ณ ท่าอากาศยาน ทหารกองบิน 41 4 ตรวจสอบและจัดเตรียมรถสุขาเคลื่อนที่ไปประจำณโรงเก็บเครื่องบิน ต้องรับตั้งแต่ลงจากเครื่องบินเลยนะครับ และโรงเก็บเครื่องบินท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 จำนวน 2 คันวันที่ 21 ธันวา 2563 โดยให้ประสานการปฏิบัติงานกับกองบิน 41 นท.ปกป้อง นาวากาโทปกป้องสุรกุลหมายเลขโทรศัพท์นี้อันที่ 5 จัดรถไฟฟ้าส่องสว่างจำนวน 2 คันไปประจำณท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 วันที่ 21 ก็จัดวันที่ 23 ก็จัดแบบเดียวกัน แต่ที่ไม่ได้ลง และสายข่าวรายงานจากเชียงใหม่ลำพูน นั่นก็คือ พ่อค้าหาบเล่แผงลอยรถเข็นตามทางเสด็จ ต้องงดการขายครับ อันนี้เป็นมานานแล้ว ไม่ว่าเสด็จที่ไหน แล้วอย่างนี้ในภาวะการที่ข้าวยากหมากแพงประชาชนทุกข์ยากหาอยู่หากินก็ลำบากเนี่ยนะครับ ท่านเสด็จไปที่คนเดือดร้อนไปหมด โดยเฉพาะคนชั้นล่าง พ่อค้าแม่ขายหาบเล่แผงลอยนี่เดือดร้อนกันหมดเพราะจะต้องไม่ได้รับการผ่อนปรน จะต้องถูกจัดให้ระเบียบให้สวยงามหมดต้องเลิกขาย แล้วนี่คือ เส้นทาง ของระบบกษัตริย์ไทยที่ทำกัน อำนาจมากไอ้พวกขี้ข้าก็ต้องสอพลอกันหมดเพราะว่าพระองค์ท่านเกิดไม่พอใจแม้แต่เรื่องเดียวไม่ได้ดังนั้นเวลาท่านเสด็จไปไหนก็ต้องสวยงามเรียบร้อยหมด นั่นคือของปลอมทั้งนั้นที่ท่านเห็น แล้ว เดี๋ยวท่านมาดูนะครับ การจัดเตรียมต้อนรับ ท่านดูภาพนี้จากไทยโพสต์ นี่คือที่เชียงใหม่จัดประชุมต้อนรับ ในส่วนของเทศบาลก็ต้องมาร่วมกับผู้ว่าแล้วก็แยกงานกันประชุมกัน ผู้คน ทุกหน่วยงานนะครับเป็นอย่างนี้ครับท่านดูเอาเอง ค่าใช้จ่ายอีกเท่าไหร่ ที่ผมบอกกับท่านว่าไทม์ไลน์ของระบบ ที่มันจะต้องเดินทางต่อไปเนี่ย ก็คือ แม้เศรษฐกิจจะ ทรุดโทรมอย่างหนักแต่เรื่องการต้อนรับ วังไม่รับรู้ครับ และ จัดต้อนรับไม่ดีก็ไม่ได้จัดต้อนรับให้ดีก็ต้องค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วแต่มึง มึงไปจัดมาก็แล้วกัน เชียงใหม่ประชุมเตรียมการรับเสด็จในหลวงพระราชทานปริญญาบัตรและทรงเปิดงานโครงการหลวง เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกาจัดเตรียมล่วงหน้า1 เดือนครับ 24 พฤศจิกาที่จังหวัดเชียงใหม่มีการประชุมตามภาพที่ท่านเห็นเนี่ย นะครับ แล้วมาดูการเตรียมงานต้อนรับ ที่ลำพูนบ้างไหมครับ ที่ไปวันที่ 23 ตามที่อาจารย์สมศักดิ์ว่า จากแหล่งข่าวเชียงใหม่นิวครับอันนี้หลักฐานยืนยันจังหวัดลำพูนเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วย เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีเสด็จณวัด พระธาตุหริภุญชัย เตรียมการล่วงหน้าเหมือนกันครับโอ้โหงานใหญ่ทั้งนั้นแหละครับ เตรียมการตั้งแต่ 16 นี่เป็นข่าวเมื่อ 16 ธันวา แล้วดูรายละเอียดข่าวหน่อยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่า ค่าใช้จ่ายของวังเนี่ยมหาศาลแค่เดินทางอย่างเดียวนี่แหละครับ แล้วลองกลับตานึกภาพที่ผ่านมาไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นไปปลุกไปพบปะประชาชนที่คุณนุ้ยพาไปเนี่ยค่าใช้จ่ายหมดไปแล้วเท่าไหร่ ผมว่า เฉลี่ยครั้งละ10 ล้านเนี่ยได้เลยครับ10 ครั้งก็คูณเข้าไปโดยประมาณก็100 ล้าน 20 ครั้งก็200 ล้านเอาเลยครับ เขาจะบอกว่าทำไมถ้ายังดื้อรั้นไม่ปฏิรูป สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ปฏิรูป การเมืองไทยไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญและวันนี้ อายุไม่ลาออกแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่มีทั้งหมดนี้ ไทม์ไลน์ก็ หัวทิ่มบ่อเท่านั้นแหละครับ ไม่มีทางเป็นอื่นได้เพราะนี่คือไฟบังคับที่ ไม่สามารถจะแก้ไขปรับปรุงได้เลยคือค่าใช้จ่ายเหล่านี้ เป็นไฟบังคับที่ต้องจัดให้ดีแล้ววังไม่รับรู้ค่าใช้จ่ายนี้ทั้งนั้นมึงไปหาเงินมาดูแลกันแล้วกัน ปรากฏที่ไปลำพูนนี้มีรายละเอียด ที่เชียงใหม่ก็มีรายละเอียดนะครับผมไม่ได้มาอ่านก็นั่นผู้ว่าจัดการพอเข้าใจที่ลำพูนนี้มีรายละเอียดที่ผมอยากให้ท่านทราบ วันที่15ธันวาคม2563เวลา 10:30 น.ที่ลงซื้อบินนะ พลตำรวจโทสกลเขต จันทรา กรมวังใหญ่ กรมวังผู้ใหญ่พร้อมด้วยพลตรีปริญญารื่นภาควุฒิประจำสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์ นายวรวุฒินาวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำรวจพื้นที่และเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเจ้าคุณพระสินีนาฏ เสด็จพระราชดำเนินสักการะอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี ตำบลเมืองอำเภอจังหวัดลำพูนและทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าไตรและเครื่องสังฆทานณวัด พระธาตุหิริพุนชัยวรมหาวิหารตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนในวันที่ 23 ธันวาคม 2563 และ เยี่ยมราษฎร ท่านดูนะครับ นี่ ผู้คนเต็มไปเลยครับ ทหารตำรวจต่างๆมาเต็มหมด ต้องเตรียมงานจัดรับเสด็จ ที่ประชุมจังหวัดผู้ว่านั่งเป็นประธานจัดการประชุมเตรียมการรับ นี่ครับ พูดง่ายๆว่าเรื่องของชาวบ้านเอาไว้ก่อนนะวะ รับเจ้าก่อน ช่วงนั้น <laughs> ก็ ถ้าโจรมันปล้นเห็นก็จะยุ่งกันนะไม่มีเจ้าหน้าที่ แล้วนี่คือภาพที่เสด็จไม่มีการสวมหน้ากากแมสป้องกันโควิดไม่มีครับ นี่วันที่ 23 นะขนาดระบาดแล้วนะ ภาพที่ปรากฏมันเป็นอย่างนี้ครับ เห็นนะครับอ้าวภาพให้ชัดๆอีกครับนี่ที่สนามบินนะครับ มีภาพที่ประชาชนถ่ายด้วยนะครับ ส่งมาให้ด้วยครับอันนี้ไม่มีลงหนังสือพิมพ์นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ คุณก้อยกับรอ10นั่งบนรถ ขณะอยู่ในจังหวัดลำพูนนะครับพบปะประชาชน ทหารกองเกียรติยศเต็มที่ ต้องขนขึ้นไปครับนี่ พบปะกับประชาชนเป็นไงครับ ข้อมูลเหล่านี้เองที่ผมนำมาเรียนท่าน และทำให้ท่านเห็นว่า ลักษณะการเคลื่อนไหวของ บุคคลสองคน โดยเฉพาะคุณนุ้ยกับคุณก้อยนี่แหละครับ ที่บอกรายละเอียด เป็นปรากฏการณ์ที่เราเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆเราจะเห็นการแข่งขัน ในลักษณะที่ ราชินีไปภาคใต้แต่งชุด ประจำท้องถิ่นสวยงาม ว่าที่ราชินีก้อยก็ตามไปในภาคใต้เหมือนกัน พอขึ้นเหนือก็ไปเหนือ ลักษณะนี้เห็นชัดเจนนะครับแต่ว่าข้อสรุปเป็นอย่างไร เราอาจจะยังไม่สรุปทันทีนะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่ เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง